สวัสดีค่ะพบกับช่าง front Gay ray Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ฟอนก็จะมา unbox ของที่สั่งมานะครับ อันนี้ก็สั่งร้านนี้หลายรอบแล้วนะครับ อันนี้ก็ของเพิ่งจะได้เมื่อสองวันนะครับ เดี๋ยวก็เรามาแกะกันเลยว่าข้างในคืออะไร
แกะเลยนะเพื่อน กล่องใหญ่มาก เอาคือแกะยากแท้ ใช้กรรไกรให้เป็นประโยชน์นะเพื่อน
เห็นไหมเอ่ย นี่ Celine นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่กระเป๋า Celine แน่นอน เฮ้ยสวยเนาะ ดูดีกำลังดี เรามาแกะข้างในกันนะครับ แกะให้ดีที่สุด มาดูกันนะครับว่าข้างในคืออะไร ตื้อดึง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  ทุกคนสวยมาก สวยมากทุกคนดู อันนี้นะคะมันก็จะคือถุงกระดาษของแบรนด์ Celine นะครับก็คือเป็น ถุงกระดาษของแท้เลยนะครับแล้วทางร้านร้านที่เราซื้อเนี่ยเขาก็เอาไปเคลือบ ทีนี้พอไปเคลือบใช่ไหมครับเขาก็จะเคลือบสายด้วย ซึ่งร้านเคลือบอาหารเยอะมาก มีให้เราเลือกเยอะมาก ว่าเราจะเคลือบแบบไหน แต่ฟอนรู้สึกว่าร้านเนี้ยคือ เขาคือเขาขายของแบรนด์เนมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กระเป๋าเนี่ยเขาก็จะมีอยู่แล้วเขาก็จะมีหลายรุ่น ซึ่งที่เลือก Celine เพราะว่าน้องลิซ่านะครับ คือตอนนี้เรายังไม่มีตังค์ซื้อกระเป๋าแบรนด์ Celine นะครับ เราก็เลยซื้อถุงผ้าก่อน แต่หาก มันก็อันนี้อันนี้เขาเพิ่มเติมมาก็จะเป็นข้างในนะครับ อันเนี้ย ปกติก็จะเป็นถุงกระดาษธรรมดา ถุงกระดาษนะครับ เขาก็ไปเคลือบ เขาก็ทำอันนี้เพื่อเพิ่ม value ให้มันนะครับ เสร็จแล้วเขาก็เหมือนบุข้างในด้วย ข้างในเขาก็บุเห็นไหมเพื่อนๆ มีช่อง แล้วนี้ก็สามารถใส่ สายที่มัน cross body ได้นะครับ ซึ่งผมว่าโอเคเลย ราคาก็อยู่ในหลักพัน เฮ้ยเขาก็ทำ detail ดีนะ เพราะว่าหนึ่งเราอะมีถุงกระดาษของแบรนด์อย่างเงี้ย ถ้าเราเก็บไว้เฉยๆอะมันก็ ก็มันก็เท่ากับว่ามีไว้เฉยๆ แล้วบางทีมันก็จะยับไปด้วย ซึ่งฟอนต์มีกระเป๋าแบบนี้นะครับ แต่ว่าเป็นของกระดาษ ถุงกระดาษแบบเนี้ย แต่ว่าเป็นของกุชชี่นะครับ สีเขียว ก็ว่าจะไปทำเหมือนกันอะแต่เพื่อนๆนี่ก็เหมือนพันกว่าบาทมันก็เพิ่มมูลค่าได้นะเนี่ยเราก็ถือไปไหนก็ได้ อันนี้ฟอนก็ตั้งใจว่าจะเอาไปทำงานนะครับ ก็เลย ไม่อยากเอากระเป๋าแพงๆเอาไปทำงานนะคะ เอาไว้ใส่ไปเที่ยว อันนี้ก็เหมือน มันก็พันกว่าบาทมันก็สามารถเอาไปทำงานได้นะ ใส่แล้วก็ดูดีด้วย ไม่เหมือนคนอื่นด้วยนะครับ บางคนอาจจะไม่เข้าใจ เฮ้ย ซื้อทำไมกระเป๋า ไหนๆก็ unbox อันนี้แล้วนะครับ ฟอนซื้อเท่าไหร่วะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท บอกราคาเลย อันนี้ซื้อมาหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ซึ่งถ้ามันโอเคใช้ดีเนี่ยเราฟอนก็ว่าจะสั่งใหม่นะครับเพราะฟอนรู้สึกมันโอเคอะ แต่ว่ามันก็ถือยากอยู่นะ ไม่ถือยากหรอกต้องไป ซื้อสาย ฟอนก็ต้องหาซื้อสาย cross body นะครับ เดี๋ยวหาซื้อสายพวงแต่ งั้นเดี๋ยวฟอนจะ ไปรื้อ ตู้ละกันว่าฟอนซื้อของจากร้านนี้อะไรบ้าง ใบแรกน่าจะหลายปีแล้วนะ ใบแรกหลายปี ซึ่งฟอนขายคืนร้านไปแล้ว ก็คือฟอนใช้ได้ประมาณเกือบปี แล้วฟอนก็เบื่อ เพราะมันใช้งาน เหมือนใช้งานจริงไม่ค่อยได้ ฟอนก็เลยขายนะครับ ก็คือขายคืนร้านเนาะ ก็เดี๋ยวฟอนขึ้นรูปให้ ตรงไหนดี ตรงนี้ ตรงนี้อ่ะ เนี่ย ส่วนนี้นะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ตรงนี้นะครับ ก็คือใบนี้ก็คือฟอนขายไปแล้ว ฟอนขายไปทั้งหมดสองใบนะครับ อันนี้ใบใบแรกก็เป็นของลุยนะครับ อันนี้ฟอนก็ ขายไปแล้ว เพราะว่ามันใช้งานจริงยาก เราทำงาน เหมือนธรรมดาคนธรรมดาอย่างเงี้ย เราจะไปถืออย่างเงี้ย บางคนเขาก็ไม่ get เนาะ ตอนนั้นก็เหมือนเฮออยากมีกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกนะครับ ก็เลยซื้อใบนี้มานะครับ เดี๋ยวจะบอกราคาด้วยข้างล่าง โอเค แล้วก็ใบที่สองที่ขายไปนะ เอานี้บอกใบที่ขายไป อันนี้เพิ่งซื้อเมื่อปลายปีที่แล้ว ประมาณซื้อพฤศจิพฤศจิกาธันวา แล้วก็ได้จะขายช่วงนั้นเลยเหมือนอยู่กับเราได้ประมาณเดือนสองเดือน เพราะว่าไม่ตอบโจทย์เรา เป็นของ Balenciaga นะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นรูปให้ แล้วก็ขึ้นรูปว่าเรา เราเดี๋ยวเราใส่ถ่ายรูปอันไหนบ้าง แล้วก็ขึ้นรูปด้วยนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาประมาณหมื่นเก้ามั้ง น่าจะหมื่นเก้านะ เดี๋ยวจะดูราคาในในแชทอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือสองใบเนี้ยก็คือมือหนึ่ง มือหนึ่งเลย ก็คือมือหนึ่งนะครับ ที่ว่ารู้สึกว่าไม่ชอบเพราะว่ามันเป็นสีขาว แล้วก็ใส่อะไรแทบไม่ได้เลย โทรศัพท์ ได้โทรศัพท์อันนี้อย่างเดียว แล้วมันไม่ตอบโจทย์เรากระเป๋าตังค์ก็ใส่ไม่ได้อย่างเงี้ยครับ ก็เลยขาย งั้นเดี๋ยวฟอนต์มานะ ไปหยิบของที่เรามีนะ ต่อมาแล้วนะคะ กลับมาแล้ว อันนี้ก็เป็นอันที่เราประมูลมานะครับ แต่ใบนี้จะเป็นมือสองนะครับ เอ็ม ซี เอ็ม นะครับ ก็คือวันนั้นก็คือทำงานอยู่รู้สึกเลยว่าตัวเองทำงานอยู่แล้วก็คือแบบว่าเห็นไลฟ์สดพอดีใช่ไหมครับ มันเป็นประมูลสินค้ามือสอง ซึ่งร้านเนี้ยประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์เนี่ยเขาจะมาประมูลสินค้ามือสองทีนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเขาจะมาปังก็คืออาจจะมีประมูลทุกวันแต่ส่วนมากจะเป็นมือหนึ่งนะครับ แล้วก็ เราก็ดูทุกวันแหละ เพราะเราอยากได้ใช่ไหม เราก็ดู แล้วก็เหมือนวันนี้อยากได้สักหนึ่งใบ เอาวันนี้ทำงานไปด้วยแล้วอยากได้สักหนึ่งใบ ก็คือแย่งแย่งเอฟเกือบทุกใบเลยนะครับ แต่ทีเนี้ย <laughs> คือจะทำงานอยู่แล้วก็คือ เห็นใบนี้ ซึ่งราคามันก็ไม่แพงมาก เราก็เอออยากได้นะ ก็ไม่รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบนะ แต่คือจะต้องได้ ถ้าเขาปิดไลฟ์แล้วไม่ได้ก็จะรู้สึกเครียดมาก ไม่ได้มีตังค์เยอะนะ แต่ว่าอยากได้แบบมันสามารถซื้อได้ คือเรามีเงินที่สามารถซื้อสินค้าใบเนี้ยได้ เราก็รู้สึกว่าถ้าเราสามารถซื้อได้เราต้องซื้อ ก็พอเขาหยิบใบนี้ขึ้นมานะ ตอนแรกเขาหยิบสีเขียว ใบสีเขียวเราก็ F F ไม่ทัน เหมือนถ้าเราทำงานด้วยอย่างเงี้ยมันจะแบบ F ไม่ทันอ่ะ อันนี้ก็เลย F ใบนี้นะครับ ก็เหมือนประมูลแข่งเลยนะ ประมูลแข่ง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 ก็ใส่ราคาไป ก็จบไปที่เท่าไหร่หนึ่งหมื่น น่าจะหนึ่งหมื่นบาท เป็นมือสองนะครับ มือหนึ่งก็ ช่วงนั้นมือหนึ่งอันนี้จะอยู่ที่หมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่ประมาณเนี้ยครับ แต่เราก็ซื้อมือสองมา อันนี้มันจะเป็นเหมือนสามารถเข้าไปดูได้ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ คือสะพายไปไหนก็คือคนต้องมองแล้วปะ แต่มันก็ใช้ชีวิตยากอยู่นะ ถ้าเราไม่ได้เป็นคนแต่งตัวจัด ซึ่งฟอนมันเป็นคนแต่งตัวที่ไม่เหมือนชาวบ้านอยู่แล้ว โอเค ก็ ก็คนมองก็มองไปดิ ก็มองแหละ เออ ก็ให้เขามองไป เพราะว่าเราแต่งตัวคนก็มองอยู่แล้วนะ แค่เพิ่มกระเป๋าอีกนิดนึงก็คงไม่เป็นไร อันนี้ก็ แต่ว่าที่ยังไม่เคยใช้ก็คือนี่ มันเป็นสายเหมือนเข็มขัด ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเอาสายนี้มาทำเป็นเข็มขัดมันก็จะเป็นเข็มขัดใช่ไหมซึ่งทำไม่ได้เพราะติดพุงอ้วน เอาไปทำอย่างเงี้ยมันก็เลยติดพุงนะครับส่วนมากก็จะใช้แบบนี้ ซึ่งเป็นคนที่แบบว่า เอ้ยหนึ่งหมื่นบาทเราจะทำยังไงให้คุ้มใช่ไหมก็คือช่วงได้มาแรกๆก็คือใช้ทุกวันทุกวันเพื่อจะหาร สมมติเราใช้สิบวันก็เท่ากับว่าใบละพันอ่ะเราก็ใช้ให้มากกว่านั้นอีก มันก็จะหารไปเออซื้อมา ซึ่งตอนเนี้ย ซึ่งจริงๆใช้เกิน ใช้บ่อยเอาเป็นว่าช่วงที่ได้มาก็คือใช้บ่อย ก็คือถ่ายรูปหนึ่งครั้งก็จะนับเป็นว่า ใช้แล้วเป็นหนึ่งครั้งเราก็จะมาหารหนึ่งหมื่นนะครับว่าสรุปแล้วก็เหลือใบละไม่กี่บาทเพราะเราใช้ทุกวันแล้วเราก็ไม่ได้คิดจะขายด้วย อันนี้นะครับเป็นใบหนึ่งก็ที่ใช้บ่อย แต่ช่วงนี้ก็พักช่วงนี้ไปใช้อีกใบหนึ่งพอได้ใบใหม่มาเราก็จะใช้อีกใบหนึ่งมากหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะได้ห่างกัน อันนี้ก็ตกใบละ ตอนนี้ก็อยู่หลักร้อยอยู่นะ ยังไม่ถึงหลักสิบเพราะยังใช้ไม่คุ้มขนาดนั้นโอเคก็ตั้งตรงนี้โอ้ยน้องซิลีนตรงนี้ เออน้องเสียใจอุตส่าห์ได้น้องมา อันนี้พันเจ็ดห้าสิบอันนี้หนึ่งหมื่นบาท โอเค ยังใหม่อยู่เลยเพื่อนๆ เอ้ยไม่ให้ดูข้างในเลยเป็นคนที่เขาอันนี้ด้วยความที่ว่าเวลาไปไหนไม่เคยใส่อะไรในนี้นะครับ เขาก็จะมีกระดาษอยู่ข้างในไว้ ก็อยู่ข้างในเหมือนเดิมเปิดให้ดูก่อน อันนี้เป็นหูจับ เราสามารถถืออย่างนี้ได้ แต่ว่าไม่ถือ ส่วนข้างในเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะมี ก็คือเป็นคนต้องเก็บของระดับหนึ่งนะ พอเราไม่ได้ใช้เราก็จะดันทรงไว้ให้มันเป็นทรงในข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่แล้วก็มีที่ใส่การ์ดมั้งเออที่ใส่การ์ด แล้วก็มีการ์ดน่าจะมีการ์ดนะครับนี่เป็นของอังกฤษก็แบบนี่ก็มีอันนี้ด้วยนี่ทุกอย่างก็จะอยู่เขาให้มายังไงก็จะอยู่แบบนั้นแหละทุกอย่างก็จะอยู่ ก็จะอยู่ไว้ในในเขาเรียกอะไรในถุงผ้าตลอดนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ควรเก็บไว้ในถุงผ้า โอเค ไม่ได้ใช้ทุกวันแบบใช้ไปเที่ยวถ่ายรูปบางทีไม่ได้ไปเที่ยวแต่แบบแต่งตัวเพื่อจะไปร้านกาแฟไงก็คืออ่ะก็ต้องดูชุดให้เหมาะสมโอเคอันนี้ก็หนึ่งใบเนาะอ่ะเป็น ซี เอ็ม ต่อมาอันนี้คือชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับของร้านนี้นะ ก็คือนี่น้องกุชชี่รักมากรักมาก เพราะก็ไม่เคยซื้อหมวกแพงขนาดนี้นะครับ แต่คนเราก็ต้องมีไว้สักหนึ่งเนาะก็จะเป็นรุ่นยอดฮิตนะครับ ก็คือรุ่นนี้เลยนี่ อันนี้ก็ซื้อมือหนึ่งมานะคะ แต่ว่าความพีคของมันคือว่า ด้วยความที่เราคิดว่าเราเป็นผู้ชายเนอะตัวใหญ่เนอะแล้วมันก็เหมือนมี S M L แล้วก็เฮ้ย S ของผู้หญิงแหละหัวเล็ก ถ้าเรามาใส่นะ ถ้าเคยเคยใส่หมวกเล็กๆแล้วมันไม่เข้าหัว มันจะอยู่ข้างบนบนเนี้ยมันจะแน่นมากก็คือรู้สึกแบบไม่โอเค ก็เลยเอ๊ะ L ละกัน คิดว่าตัวเองหัวใหญ่มาก แต่ว่าโคตรพลาดเลยอะเอาจริงๆนะ เคยจะขายนะ เพราะว่ามันขายเพื่อไปซื้อใบเนี้ย แต่ว่าเป็นไซส์ M เพราะว่ามันหลวมมาเพื่อนๆใส่ให้ดู คือมันหลวมอะ ก็คือมันหลวมแต่ว่าใส่นะ ใส่แล้วถ้าจะให้มันเขาเรียกอะไรอะให้หมวกมันอยู่ทรงสวยที่สุดก็คือต้องมัดจุก มัดจุกเพื่อให้มันไปดึงข้างบนอย่างเงี้ย แล้วมันจะเหมือนพอดีหัวมาก แต่ถ้าปล่อยผมนะมันจะเขาเรียกอะไรมันจะปิดหน้าหมดเลย เพราะมันใหญ่ ต้องถ้าไซส์ปกติน่าจะเป็นไซส์ M นะครับ ใบนี้ซื้อมาในราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ทอนหนึ่งร้อยก็ตีเป็นว่าหมื่นเจ็ดก็คือเป็นหมวกที่แพงที่สุดที่มีนะครับ ก็คือจะเป็นใบนี้ เป็นหมวก ซึ่งเราคิดว่าเฮ้ยเรามีกระเป๋าจริงๆกระเป๋าใบหนึ่งอะสมมติหลักหมื่นเนี้ย เราก็ใส่ไปเลยทุกวัน บางคนบอกเฮ้ยไม่เปลี่ยนกระเป๋าหรือหมวกเนี้ยฟอนใส่บ่อย เฮ้ยขอใส่หอยเถอะคือหมื่นเจ็ดนะเว้ยจะให้ใส่วันเดียวแล้วแบบอีกวันหนึ่งไปหาซื้อหมวกที่มันก็ราคาไม่สูงมากมาใส่มันก็ไม่ใช่ก็พยายามจะใส่น้องให้บ่อยที่สุด ถ้าหมวกใบนี้นะฟอนก็จะแต่งตัวให้เรียบที่สุด เสื้อขาว เสื้อสีขาว เสื้อสีดำนะครับ ใส่แล้วกางเกงยีนเนี่ย เพราะว่าเหมือนเหมือนหมวกเขาจะมีลายไว้อยู่แล้ว แต่ฟอนก็ถือว่าใส่บ่อยนะอันเนี้ย บ่อยมากแหละ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะลงรูปให้ดูทั้งอันนี้ด้วยนะ ว่าเราใส่ไปไหนมาบ้าง แล้วก็ตัวนี้ แต่อาจจะลงไม่หมดนะ ก็ดูรูปที่มันสวยๆหน่อย เออ ให้น้องใส่หน่อยเนาะ บางคนไม่เข้าใจอ่ะ เข้าใจคิดว่าเราซื้อของก๊อปมามั้ง เออ บุคลิกดูเหมือนใช้ของก๊อป แต่ก็อันเนี้ย ให้ใส่นะ ให้ใช้ในเถอะนะ เพราะว่าก็หมื่นเจ็ดอะ แล้วเราไม่ได้เป็นคนมีตังค์ อันนี้ก็คือเงินเก็บของเรา เข้าใจปะ ว่าเราอยากได้หมวกหนึ่งใบที่มีราคา แต่ว่าตอนเนี้ย <laughs> ก็เริ่มอยากได้เข็มขัดรองเท้าที่แบบว่าแพงไปเลยสักหนึ่งอย่างอะ เพื่อนๆเข้าใจไหม อย่างกระเป๋าเนี้ยเราใช้อันเดียวก็ได้ ใช้ไปเลยทุกวัน ไปถึงไปเที่ยวไหนอะใช้ใบนี้ ไปไหนใช้ใบนี้ หมวกอะไปไหนใช้ใบนี้ ใช้ใบนี้ ซึ่งเราใช้ทุกวันนะมันก็คือคุ้ม ก็เราซื้อมาใช้แล้วมันก็คุ้ม คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ อันนี้ไม่แนะนำนะคะสำหรับคนที่อยากซื้อ แต่ว่ายังทุนทรัพย์ยังไม่ค่อยมีนะครับ ก็จริงๆแล้วฟอนก็พร้อมเป็นหนี้ ฟอนก็เลยสามารถซื้อได้นะครับ ก็ซื้อแล้วก็ต้องรับผิดชอบตัวเองให้ไหว ซึ่งตอนนี้ก็รับผิดชอบตัวเองไหว เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนคนอื่นเนาะ โอเค แต่ว่าคนที่จะเล่นแบรนด์เนมนะครับ ก็อยากให้เหมือนหาร้านดีๆนะ เพราะว่ากว่าฟอนจะซื้อสักใบเนี่ยฟอนต้องถูเช็คแล้วเช็คอีกนะว่าว่าของเขาแท้จริงๆนะเพราะว่าของมันแต่ละอย่างราคามันราคาสูง เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ควร ซื้อของเสียตังค์ไปเยอะแล้วควรจะได้ของแท้นะคะแต่ว่าใบเนี้ยเสียใจตรงที่ว่าการ์ดอะในถุงผ้าเนี้ยเขามีการ์ดมาให้แล้วฟอนต์อะ ทำหาย เพราะว่าเวลาฟอนต์ไปไหนฟอนต์เอาอันนี้ไปด้วย ฟอนต์จะใส่อย่างนี้ แล้วก็คือเอาไปด้วยเลย เอาไปด้วยแล้วก็คือการ์ดของไหนก็จะอยู่ในนี้แล้วพอเหมือนเราหยิบออกมาใส่เนี่ยไม่แน่ใจว่าหล่นที่ที่ไหน เพราะว่าเอาไปเที่ยวบ่อยมาก ก็เลยรู้สึกว่า โอ้ยการ์ดหาย ไว้เดี๋ยวฟอนต์มาเปิดของแบรนด์เนมทั้งหมดที่เป็น high-end นะครับ ที่ฟอนต์มีก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะครับ โอเค ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย